ก็ ยืนยันอีกทีครับก็เคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ข้อต่อสู้คดีของเราค่ะมันไปพลาดในส่วนไหนคะ
อะไรนะครับ
ข้อต่อสู้คดีของเรามันไปพลาดตรงส่วนไหนผลถึงพลิกออกมา
ไม่ทราบเลยครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังครับผมฟังตอนจบอย่างเดียวครับเมื่อกี้มัวแต่ประชุมอยู่ครับ
ตรงนี้มีการคาดคิดไว้ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนว่าท่านอดีตนายกนี่ก็คือก็ยังทำงานตามปกติแล้วท่านไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้
ครับ เปล่าครับผมอย่างที่ผมยืนยันนะครับที่ผมทำ closing statement ไปแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันคือผลมันออกทั้งซ้ายและขวาได้ทั้งสองอันนะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่เราก็ทำต่อไป ผมมีหน้าที่ต้องวางแผนระยะยาวระยะสั้นว่าต้องทำว่าต้องเดินทางไปไหน นะครับไม่ได้บ่งบอกถึงว่าจะไปก้าวล่วงหรือว่าไปคาดเดาว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไรนะครับ
เหมือนวงเล็บ5ค่ะที่พูดถึงเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยค่ะตรงนี้เท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีทางการเมืองเลยไหมคะ
ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าจะตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์มากกว่านะครับแต่ว่าผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องท่านตัดสินมาแล้วแล้วเป็น ตุลาการที่มีความรู้มีความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับ
ท่านนายกคิดว่าเป็นการ
เสียดายไหมคะที่นายกยังไม่ได้เดินหน้าในสิ่งที่นายกอยากทำ
ก็เป็นธรรมดาครับเพราะยังมีภารกิจอีกเยอะนะครับปัญหาของพี่น้องประชาชนก็อีกเยอะก็แต่ว่าอย่างที่ผมเคยเรียนครับบ้านเมืองก็มีคนเก่งอีกหลายท่านนะครับก็สามารถเข้ามายืนตรงนี้แล้วก็ทำงานต่อไปได้
แต่เอกชน
จะ
นะครับ
บอก
ฝากยังไงคะกับคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากท่านนายก
ผมว่าไม่ต้องฝากครับเพราะว่าทีมงานเองก็อยู่แล้วนะครับทางท่านรัฐมนตรีก็ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่ตามความเข้าใจของผม
ค่ะ
นะครับพี่ท่านรองภูมิธรรมเองก็กำลังหาไฟล์บินกลับมาจาก คาซัคสถานนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็เป็นรองคนที่สองคือท่านสุริยะ ท่านก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดีอยู่แล้วผมก็มั่นใจในทีมงานนะครับแล้วกระบวนการสรรหานายกต่อไปก็ต้องผ่านทางด้านสภา นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ท่านนายกว่ามันมีการวางยาท่านนายกไหมคะในการ
ก็ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นผมยืนยันแล้วครับไม่ใช่ว่าผลออกมาแล้วเป็นที่ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แล้วก็จะไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือวางยาไม่มีผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ
นายกตัดสินใจคนเดียวใช่ไหมคะกับการที่ให้คุณพิชิตมาเป็นหรือว่า
พวกนี้เราไม่อยากกลับไปอีกแล้วครับนะครับผมได้แถลงชี้แจงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทุกอย่างอยู่ใน closing statement แล้วเป็นเรื่องที่ผมได้ อยากจะพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านตุลาการทุกท่านเองก็มีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วนะครับท่านก็ตัดสินเบสออนข้อมูล นะครับอย่างที่ผมยืนยันนะผมก็น้อมรับคำตัดสิน
ท่านนายกจะวางมือทางการเมืองไหมคะ
เข็ดไหมคะ
อะไรนะครับ
เข็ดทางการเมืองไหมคะ
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเข็ดไม่เข็ดนะครับมันจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่ละคนเราก็สามารถทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในหลายๆหน้าที่นะครับ
ก็คือจะหมายความว่าประกาศวางมือใช่ไหมท่านนายกไม่วาง
ท่านนายกคะแต่ท่านนายกเองก็บริหารประเทศมาเหยียบปีเรียกว่าเหยียบปีเนี่ย ท่านนายกคิดว่าท่านนายกก้าวมาสู่การเมืองตรงนี้นี่ได้บทเรียนอะไรที่มันเรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพง
คำถามที่มันยากนะครับเรื่องบทเรียนราคาแพงเนี่ยมันออกได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบ นะครับผมไม่อยากมองในแง่ลบมากกว่านะครับวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไปกล่าวล่วงตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เรา น้อมรับคำตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้กระบวนการ ทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในงานในการแปลง คำพิพากษาว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับผมเองผม
หลังจากนี้
ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบจริงว่าอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับต้องเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับคงฝ่ายเพื่อไทยก็คงไปดูตรงนั้นต่อไป
แล้วถ้าสมมติ
นะครับ
แต่ถ้า
ว่าเขาไม่ได้ห้ามยังเป็นแคนดิเดตได้ท่านถ้ามีการเสนอชื่อท่านนายกยังจะมาเป็น
โอ้อย่าไปไกลขนาดนั้นเลยครับไปทีละ step ดีกว่าครับไปเป็นขั้นเป็นตอนดีกว่านะครับ
นายกไม่ได้ถูกหลอกให้ไว้ใจใครบางคนหรือบางส่วนหรือบางกลุ่ม
ไม่ ที่จะบอกว่าเรื่องของผลออกมาเป็นอย่างนี้ผมไว้ใจคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่หรอกครับผมว่าทุกคนก็มีความหวังดีด้วยกันนะครับผมเอาว่าทุกคนมีความหวังดีกับประเทศชาติดีกว่านะครับจะทำกันอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรมีแผนการบริหารจัดการประเทศอย่างไร ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปในวิธีการทำงานแต่ผมก็ขอยืนยันตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็บอกว่าน้อมรับคำตัดสิน นะครับแล้วก็ ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานมา ในตึกเนี้ยในตำแหน่งหน้าที่เนี้ยผมได้ทำอย่างเต็มที่แล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ นะครับไม่ได้มี ปัญหากับใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งใครเป็นการส่วนตัวเลย นะครับถ้าเกิดท่านลองไป ดูคำสัมภาษณ์ของผมดูกันแล้วกันนะครับ
ท่านนายกคะเอกชน
ท่านนายกคะหลายนโยบายที่ท่านนายกตั้งใจอยากจะทำตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี จนถึงตอนนี้ยังอาจจะมีบางนโยบายที่ท่านนายกว่าจะทำและจะทำต่อไป ท่านนายกมอง
คำถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า ผมเรียนตรงๆผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วมจะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้ต้องให้เกียรติกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับ
เชื่อใจพรรค
อย่างนี้ประชาชนจะ
ร่วมไหมคะท่านนายกว่าเขาจะสานต่อนโยบายของที่เราตั้งใจ
อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือเป็นพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ทุกคนจะทำได้ แต่บางท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอน 3:30 นวันนี้ นะครับ
หมายความว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่มันเดินมาถึขนาดนี้แล้วมันก็อาจจะพลิกได้แล้ว
ท่านนายกคะ
ผมไม่ทราบครับผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องกลับเข้ามานะครับ
นายกคะแต่ถ้านายกใหม่
ท่านนายกคะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะขออนุญาตถามท่านนายกจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะคะ
ครับ
หลังรู้คำวินิจฉัยแล้วเนี่ยสายแรกที่โทรเข้าหาท่านนายก เป็นใครเปิดเผยได้ไหมคะอาจจะให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ่มไทยรัฐโทรมา
แล้วฝ่ายการเมืองล่ะคะฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองนะคะ
ยังเลยครับไม่มียังไม่มีแล้วครับก็มีส่งเมสเสจมาอะไรมาหลายๆคนอะไรเงี้ยบางคนจะเข้ามาหาอะไรผมบอกว่าอย่าเข้ามาเลยผมจะไปแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ
พูดเหมือนกับว่านายกคนต่อไปจะไม่ใช่พรรคจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทย
ไม่มีนัยยะไม่มีผมเรียนตรงๆครับไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่าเพื่อไทยควรจะต้องสานต่อนโยบายที่นายกได้ทำไว้หรือแม้แต่ดิจิตอลวอลเล็ต
ผมยืนยันครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมาจากพรรคอะไรก็ตามทีก็ผมน้อมรับตามกระบวนการรัฐสภาครับ
ตอนนี้เท่ากับนายกแบบปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าโอเคพอรู้ที่สถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมัน
นะครับ
หรือว่าห่วง
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การเมืองดำเนินไปตามวิถีของมันมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะว่าความกังวลอย่างที่บอกอะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมือง นะครับหลายๆเรื่องนะครับ
ส่วนตัวนายกมองว่านายกคนต่อไปควรมาจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ผมไม่ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีแล้วผมไม่ได้เป็น สสแต่ผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วยังนะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปพูดคุยกันผมไม่อยากจะกดดันใครทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวหาว่าแบบถ้าเกิดหลุดตำแหน่งแล้วจะยังมาบอกว่าใครควรจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดออกทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดออกมันได้ผมอยู่ต่อผมก็ทำงานต่อถ้าไม่ออกมาให้ผมทำงานต่อก็แสดงว่าผมก็ไม่ควรที่จะต้องมา กดดัน ว่าที่นายกคนต่อไปว่าจะเป็นใครหรือมาจากพรรคไหน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
แล้วหลังจากนี้จะช่วยงานพรรคเพื่อไทยต่อไหมฮะในฐานะสมาชิกพรรค
ยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับแต่ว่าผมเองผมก็อยากจะช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปในบทบาทอื่นๆก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสสไม่จำเป็นต้องเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับความกังวลใจ
ของนายกค่ะคุณอุ๊งอิ๊งถือว่ามีความพร้อมไหมคะที่จะสานต่อ
ผมว่าทุกท่านที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกนะครับผมว่ามีความพร้อม แต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดด้อยจุดเด่นต่างกันไป นะครับอันนี้ก็ต้องเคารพกระบวนการรัฐสภาที่จะเลือกคนใหม่เข้ามานะครับ
ห่วงดิจิตอลวอลเล็ตไหมคะนายกคะ
ผมห่วงพี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกอยากจะฝากอะไรกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมคะในสิ่งที่ท่านนายกอาจจะทำมาอาจจะ ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียดายเราไม่ได้ทำ
ไม่หรอกครับผมว่าผมฝากไม่ได้เพราะเป็นการกดดันมากกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการที่เดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเหมือนกัน จุดที่พวกเราอยากเห็นเนี่ยผมอาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปอาจจะเดินอย่างนี้หรืออาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมว่ามันไม่เป็นการยุติธรรมกับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าต้องไปทำตามแบบนายกเศรษฐานะหรืออะไรอย่างไงนะครับ ผมว่าให้เกียรติท่านดีกว่าให้เวลาให้ระบบรัฐสภา นะครับให้ระบบ ตุลาการเป็นตัวตัดสินดีกว่าว่ามันจะมายังไงไปยังไง นะครับ
นับตั้งแต่ นายกเจอแบบนี้จะฮิวใจตัวเองยังไงคะ
ไม่มีครับมันพอก้าวเข้ามาวันแรกมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกยังไงได้หลายๆหน้านะครับจะครบ4ปีหรือว่าจะไปปีที่1ครึ่งมันต้องพร้อมทั้งหมดสำหรับทุกๆฉากทัศน์นะครับ
การ
เลวร้ายไหมคะอาจารย์
เป็นนักการเมืองกับการเป็นนักธุรกิจอะไรมันโหดร้ายกว่ากันเวลาเจอความผิดหวังนะคะ
ความผิดหวังทุกๆเรื่องโหดร้ายหมดนะครับผมว่านะครับแต่ว่าเราเองเราก็ต้องดีลกับมันไป นะครับ
ท่านคะพรุ่งนี้ตื่นมาครั้งแรกอยากจะทำอะไรไหม